Hi there, this is ครูฝ้าย Welcome to ครูฝ้าย อิงลิชชีวิตจริง Channel. Today we are going to learn about verb to be, was, were. สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในบทเรียนเรื่อง verb to be, was, were. Was กับ were นะคะ เป็นอดีตของ is, am, are นะคะ ซึ่ง verb to be, is, am, are นะคะครูฝ้ายได้ทำคลิปไปแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ วันนี้เรามาดูการใช้ was กับ were นะคะ ทั้งสองคำนี้มันแตกต่างอย่างไรนะคะ หลักการใช้ verb to be, was, were นะคะ กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสิ้นสุดลงในอดีต กล่าวถึงการกระทำที่เป็นนิสัยหรือเกิดขึ้นเป็นประจำในอดีต แต่ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็หมายความว่า was were นะคะ เราจะใช้ในรูปของอดีตนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้ was were กับประธานต่างๆนะคะ ถ้าประธานเป็น I, he, she, it หรือประธานเอกพจน์ เช่น a bird เราจะใช้ was นะคะ ส่วนถ้าประธานเป็น you, we, they หรือประธานพหูพจน์ เช่น ten birds เราจะใช้ were ค่ะ Adverb of time ที่บอกเวลาในอดีตนะคะ ที่เราควรจะรู้ไว้ เวลาเราเจอประโยคในข้อสอบนะคะ เราจะได้รู้ว่าประโยคนี้เป็นอดีตหรือปัจจุบันนะคะ ตัวอย่างเช่น yesterday, yesterday เมื่อวาน Yesterday morning, yesterday morning เมื่อเช้าวันนี้ last ต่างๆนะคะ เช่น last week, last week สัปดาห์ที่แล้ว last month, last month เดือนที่แล้ว last year, last year ปีที่แล้ว last night, last night เมื่อคืนนี้ แล้วก็ ago ต่างๆนะคะ เช่น 3 hours ago, 3 hours ago 3 ชั่วโมงผ่านมาแล้ว 5 years ago, 5 years ago 5 ปีผ่านมาแล้ว In 1991 ในปีคริสตศักราช 1991 นะคะ in ตามด้วยปีคริสตศักราชค่ะ This morning, this morning เมื่อเช้านี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง adverb of time นะคะ ที่เอาไว้บอกเวลาในอดีตค่ะ การใช้ was were ในประโยคบอกเล่านะคะ ตัวอย่างเช่น I was a pilot 5 years ago. I was a pilot 5 years ago. ฉันเคยเป็นนักบินเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ He was a teacher last year. He was a teacher last year. เขาเคยเป็นคุณครูเมื่อปีที่แล้ว She was a nurse 2 years ago. She was a nurse 2 years ago. หล่อนเคยเป็นพยาบาลเมื่อ 2 ปีที่แล้ว It was my car last month. It was my car last month. มันเคยเป็นรถของฉันเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ คือตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นแล้วนั่นเอง ประโยคถัดไปค่ะ You were a teacher in 1990. You were a teacher in 1990. คุณเคยเป็นคุณครูเมื่อปี 1990 We were students 10 years ago. We were students 10 years ago. พวกเราเคยเป็นนักเรียนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว They were sad this morning. They were sad this morning. พวกเขารู้สึกเศร้าเมื่อเช้านี้ สังเกตนะคะ ประธาน I, he, she, it ใช้ตามด้วย was you, we, they ตามด้วย were ค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้ was were ในประโยคปฏิเสธค่ะ ตัวอย่างเช่น I was not a pilot 5 years ago หรือเราจะย่อ was not นะคะ เป็น wasn't ก็ได้ I wasn't a pilot 5 years ago. ฉันไม่เคยเป็นนักบินเมื่อ 5 ปีที่แล้ว He was not a teacher last year. หรือ He wasn't a teacher last year. เขาไม่เคยเป็นคุณครูเมื่อปีที่แล้ว She was not a nurse 2 years ago. She was not a nurse 2 years ago. She wasn't a nurse 2 years ago ก็ได้ค่ะ เธอไม่เคยเป็นพยาบาลเมื่อ 2 ปีที่แล้ว It was not my car last month. It was not my car last month. It wasn't my car last month. มันไม่เคยเป็นรถของฉันเมื่อเดือนที่แล้ว You were not a teacher in 1990. You were not a teacher in 1990. หรือ You weren't a teacher in 1990. คุณไม่เคยเป็นคุณครูในปี 1990 We were not students 10 years ago. We were not students 10 years ago. หรือ We weren't students 10 years ago. พวกเราไม่เคยเป็นนักเรียนเมื่อ 10 ปีก่อน They were not sad this morning. They were not sad this morning. หรือ They weren't sad this morning. พวกเขาไม่เคยเศร้าเลยเมื่อเช้านี้ ก็จะสังเกตว่าทั้ง was และ were นะคะ ในประโยคปฏิเสธเราเพียงแค่นำ not มาวางไว้หลัง was กับ were เท่านั้นค่ะ เวลาเราพูดหรือเขียนนะคะ สามารถเขียนได้ทั้ง was not หรือ wasn't were not หรือ weren't ก็ได้ค่ะ การใช้ was were ในประโยคคำถามนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ Was I a pilot 5 years ago? Was I a pilot 5 years ago? ฉันเคยเป็นนักบินเมื่อ 5 ปีที่แล้วใช่ไหม ถ้าใช่ก็ตอบว่า Yes, you were. Yes, you were. ถ้าไม่ใช่ตอบว่า No, you weren't. No, you weren't. จำไว้นะคะ เมื่อถาม I ให้ตอบ you นะคะ และเมื่อประธานเป็น you ก็ให้เปลี่ยนจาก was เป็น were ค่ะ แต่ถ้าถามด้วย you ก็ให้ตอบเป็น I นะคะ ประโยคที่ 2 ค่ะ Was Jenny a teacher last year? Was Jenny a teacher last year? เจนนี่เคยเป็นคุณครูเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม ถ้าใช่ตอบว่า Yes, she was. Yes, she was. ถ้าไม่ใช่ตอบว่า No, she wasn't. No, she wasn't. ใช้ she เป็นประธานแทนเจนนี่นะคะ เพราะว่าเจนนี่เป็นชื่อของผู้หญิงนั่นเองค่ะ ประโยคที่ 3 ค่ะ Were they sad this morning? Were they sad this morning? พวกเขารู้สึกเศร้าเมื่อเช้านี้ใช่ไหม ถ้าใช่ตอบว่า Yes, they were. Yes, they were. ถ้าไม่ใช่ตอบว่า No, they weren't. No, they weren't. และประโยคที่ 4 ค่ะ Were Tim and I at school yesterday? Were Tim and I at school yesterday? ทิมและฉันอยู่ที่โรงเรียนเมื่อวานนี้ใช่ไหม ถ้าใช่ตอบว่า Yes, we were. Yes, we were. ถ้าไม่ใช่ตอบว่า No, we weren't. No, we weren't. เราใช้ we แทน Tim and I นะคะ I เมื่ออยู่กับใครก็ตามนะคะ มันจะกลายเป็นประธาน we ค่ะ
So that's it for today. I hope now you know how to use was were. I will see you in my next one. Thanks so much for watching and don't forget to subscribe. Bye for now.